เออก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ในช่อง Nick Channel วันนี้เราจะมาทำปกติเราเล่นแต่ Topia เนาะ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็น Obby กันบ้างค่ะ วันนี้ก็ไม่ค่อย เคยเล่นไม่กี่วันนะคะ ก็ มันดูง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาเล่นค่ะ เป้า นี่ทุกคน แล้วขึ้นมาปุ๊บ โอ้ไม่นาน เมื่อกี่ชั้นเอง แล้วก็จะเล่นให้ถึงแบบสุดท้ายเลยค่ะ ว้ายตก ต่อไปแล้วก็ มันเราจะไปสี่ ก็ไอ้แบบนี้ก็เคยเคยเล่นอยู่ค่ะ สนุกสนุกค่ะแบบนี้ก็เลยกลับมาเล่นให้ดูอีก ก็เลยมาเล่นให้ดูเคสให้ดูว่ามันเป็นยังไงค่ะ อืม อืม เออ นั่นแหละ ไม่เกือบตกแล้วค่ะ โอ้ มันมาพวกมาพร้อมกันเลยเพื่อนไป
มันมา
ว้า
ขึ้น ขึ้นเรื่อยๆทุกซีซั่น
โอ้ย
เริ่มมีเรือใหญ่เรือเล็ก
อืม จ้า
เกาะนี้
มา ทุกคน
ที่แคบใหญ่นะครับ
อย่ามา
ทะเล
โดนเพื่อนดัน
เข้า
เพื่อนจะดันเออ
ว่ากันแล้วแต่ว่าอยากจะอยากจะเน้นอย่างหนึ่ง ตรงนี้
แบบนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาก ก็ยากอยู่นิดหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็
ไม่เป็น
ไม่ค่อยยากค่ะก็ยากนิดหนึ่ง
เกินมายาวขนาดนี้ท่านผู้ชมถามนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนต้องบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยพิเศษ
แล้วก็
เพราะว่า
ต้องก็เพื่อน
เพื่อ ให้เรา
ก็ ก็ต้อง ไม่รู้มันคือมันเป็นอะไร จะกระโดดตรงกลางทำไมเพื่อน เออนี่ เพื่อน เขาพอเพื่อนเอาอย่างนั้นแหละ อืมจ้าพี่ตูน อืมเอ้ยเอ้ยเอา ตกหยิกแล้วทุกคน
สั้นๆเลยที่เกาะ
เราขอ ทุกคนดูนะดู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 นะทุกคน เอ้ยเฮ้ยประมาณนี้แล้วก็ ชับ
สปีดโบ๊ทเรือเล็กเรือตอนนี้เขามีเรือใหญ่ จะไม่ใช่แบบเรือใหญ่แบบว่าช้าๆแบบหกชั่วโมงถึงนะท่านผู้ชมครับ นั่งมาแบบชั่วโมง
ถ้า
ก็ถึงแล้ว
ถามว่าแบบนี้ง่ายง่ายมากเลยค่ะก็
อะไรก็ดีพอลงเรือมาปุ๊บนะหลายๆคนก็
ไม่ได้ยากอะไรมากๆก็ไม่มันมีไม่
ว่า
นี่เลยค่ะ
บ้างไปจุดท่องเที่ยวต่างๆนานา
ให้ไปก็ ไปตามที่เราจะเอา
ไปกันสักทีไป
ไป
อาจจะหลงลืมไปจุดจุดหนึ่งท่านผู้ชมครับ จุดที่อยู่ตรงหน้าตรงหน้าเรือนะท่านผู้ชมครับ
จะจะจะ
มันมีอะไรมาก
ว้าว
จริงนะท่านผู้ชมครับ
มีฟ้า
เราจึงจะเปิด อี พี นี้ด้วย
I will say and I
ว่า
okay
ภาพดีๆแต่ว่าตัว
ก็ say say say
ไม่ว่าใครนะครับ อย่างไรก็ดีนะท่านผู้ชมครับ ที่นี่ที่เรายืน
เอาดูกระโดดกระโดดกระโดดไปอีกตัว
ส่วนชุมชน
เริ่มมันไม่ยากนี่
บริเวณนี้ถูกต้องแล้ว
กระโดดปุ๊บ มันไม่ยากแล้วก็แบบนี้เพื่อนก็
สลัด
บางครั้งก็เล่นไม่ค่อยได้นะโอ้เพื่อนมาถึงอันนี้แล้วเหรอ กระโดดมาปุ๊บ สีเขียวนะ อันไหนที่มันมองทะลุ นะอ่ะ นี่มองทะลุ อันนี้ไม่ทะลุ
แน่นอนที่สุด คุณไก่
อันนี้ก็
ไก่ของเรามาก็เต็ม
สีเหลืองไปไม่ได้ค่ะต้องเป็นสีเขียว
แสดงว่ามันต้องมีความเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องกับความโจรสลัดในอดีตแถวๆนี้หรือเปล่า
สีเหลืองเอา ไปเร็ว
ครับส่วนหนึ่งจริงใช่ครับประวัติศาสตร์เล่าที่คุณครูเดิมที่อยู่ที่นี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เล่ามาว่าเมื่อก่อนเนาะบริเวณสลัดของเรา
ว้าว แบบนี้มันก็สวยดีนะคะเราไม่เหลือไม่กี่ด่านอยู่
ท่าน้ำ สำหรับ
เราเหลือไม่กี่ด่านจ้า
เรือที่ลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็มันไม่ได้ยากเลยนะคะแบบนี้ก็ เดินไปเล่นไป
วัดของเราครับ
ค่ะ
หรือว่าไปปล้นมาเสร็จสับมาชำแหละ
แบบนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลย
มาแบ่งสมบัติกันประมาณแถวๆนี้ อันนั้นก็เป็นส่วนประวัติศาสตร์เล่าที่
เออ
ผู้คนเล่ามาไปปล้นแล้ว
เอาเว้ย ลงไปไหม
มาแล้วก็
ทำไมเราตกลงมา
สมบัติ
เออมาแล้ว
บ้านชาวสลัดสมัยนี้ไม่มีแล้วครับ
ครับ ลงสไลเดอร์
ครับผมถามนิดนึงคือตอนนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยหลายคนก็จะเป็นท่าเรือละสำหรับเรือ
อีกแล้ว ให้นั่งเหรอ
หลายๆคนมาเสร็จ
อ่านั่ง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 
จอดเลย
เกือบเกือบ
คือตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรดีหรือเปล่าพี่ตุ้ย ตอนนี้ทางเราแสดง
เด้อ
กลุ่มเรือเล็ก
เป็นมัน
จาก
เพื่อชอบรอกันค่ะอ้าว
มา
ว่า
ส่วนร่วมในการรับนักท่องเที่ยว ไปเที่ยวชมปะการังหรือตกปลา
กระโดดข้ามไปเลยเพื่อน
โดย
เออ
กิจกรรมมารับนักท่องเที่ยวที่ ทีนี้หมู่บ้านเรานะครับได้เป็นหนึ่งในแบบ ของประเทศแบบเส้นทาง
เอาเอาเอาอย่าดัน
มาแล้วสลัด ครับหนึ่งในแบบของประเทศท่านผู้ชมครับ
เกือบเกือบเกือบแล้วทุกคน เกือบตกก็ไป ก็แค่ที่ไหนก็แค่เตียง แค่ที่เตียงตานี่เลยค่ะก็
สามารถจะสร้างสถานท่องเที่ยว
บนบนนอนของตาเลยที่นอนของตานั่นแหละ ไม่ใช่ตาแบบ ตาเนี่ยร่างกาย นะคะทุกคน ก็ตาที่เป็นแบบครอบครัว โอเค ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไร ถ้าเข้าใจก็ ไม่เป็นไร
ว่าเราก็ประมาณ ที่สำคัญว่าคน คุณจะไปพักโรงแรมไหน
เออ
สามารถ
มาแล้ว
ท่องเที่ยวที่ พวกเราได้
กระโดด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  พอเพื่อนเลยปะ กระโดดพร้อมเพื่อน ไป ไปไป ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาก่อน เพื่อนไม่ต้องมาไม่ต้องมาเราจะไป ก่อน ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอย่าตามเรามา
ควบคุมกันได้เนาะแต่ มันต้อง
ลา
ว่าผลประโยชน์หลายๆอย่าง ควรจะกระจายรายได้ให้ชุมชน
พอ
เขามีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวประมาณนั้น คิดว่าดีไหม
ดีฮะถ้าเกิดทุกคนวินวิน
นะลองดู
ลองดูนะผู้ชมครับเป็นตัวเลือกผมว่า
เพื่อนอย่างกวนดิ โอ้ทนมากเลย ดี ฮ่า
เราก็ถือว่าสำหรับ
เบื่อมากทุกคน
เที่ยวแต่ขอให้
เอ๊ะจะจะ
มา
ไอ้เจีย ชีชี อืม เอาเพื่อน โอเคทุกคนก็ค่ะขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษ เป็นแบบ ขอโทษ ก็มันเบื่อ เพื่อนตามมามา เดี๋ยวไม่ตามมา อีดีนไม่ตามมาจะได้ไม่กลัวนะ ว้ามันตกอ่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมเรามีเรื่องสร้างกับโรบอกด้วยนะคนสร้างก็คือตายแล้วคือ คนสร้างโรบอกคือตายนะคือตายไม่รู้พศไหนสอง สองห้าน่าจะ น่าจะเป็นปีที่แล้วนะทุกคน
มีที่เกาะกูดแห่งนี้ด้วยอ่าสวย อ่าวงามๆเขามีให้ว้าวกันเพียบให้ทั้งหมด
แต่ Free Fire ก็เหมือนเดิมอ่ะ
คงต้องใช้เวลาราวเดือนครึ่ง
ยังไม่มีใครแตะมาก
เลยขอตัดสินใจบึ่งมอเตอร์ไซค์พาคุณผู้ชมไปสัก
โอ้
สองสามหาดก็แล้วกัน
สีเหลืองนะ มันจะ
เริ่มกันด้วยที่แรกหาดบางเบ้า
นะ โอ้ วันนี้ไปได้
หาดนี้เนี่ยชื่ออาจจะคล้ายๆกับหาดของเกาะ
อันนี้ทะลุไปไม่ได้
ปลายๆนี่แหละนะครับแต่ด้วยความสวยงามบางเบ้า
ไป ตก แต่ไม่ได้อยู่สีเหลือง นี่
เกาะกูดเนี่ย
สีม่วงเหรอ
กิน
ม่วงฐานทะลุ
ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยคลื่นลมมักจะสงบ
ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้
ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าบริเวณ
ไม่ไปมันไปส่งอะไรไกลขนาดนั้นวะ
ค่อน แล้วก็มีปากอ่าวที่ค่อนข้างแคบ
มันไปส่งอะไรไกลจัง
ส่วนเรื่องของรีสอร์ทที่พักเขาก็มีให้ได้เลือกสรรกันพอสมควร
ไป ไปเดิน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 
ย้ายมาต่อกันด้วยอ่าวพร้าวหาดที่มีความโค้งเว้าทรายขาวทอดยาวราวหนึ่งกิโลเมตร ว่ากันว่าเป็นหาดที่ยาวที่สุดแล้วของเกาะกูด
ตกมาก ตกเยอะมากเลยตายเยอะมาก
ลักษณะเป็นอ่าวเปิด คลื่นลมอาจจะ
ตายมาก
แรงสักหน่อยนะครับแต่ด้วยความงดงาม
แล้วก็เครื่องค้าง
ที่นี่ถือว่าติดอันดับท็อปท็อปของเกาะกูดเขาเลย และที่สำคัญนะครับ
โอ้
มะพร้าวเนี่ย
อืม
เพียบสมชื่ออ่าวจริงๆ ปิดท้ายที่หาดยอดฮิตอย่างหาดคลองเจ้า ที่ถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมทั้งที่กินที่พัก ลักษณะเป็นชายหาดที่มีน้ำใส ทรายขาวนุ่มละเอียดจนเดินแล้วเนี่ยได้ยินเสียงเอียด
ก็ ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เก้า
กับไม่เป็นไรครับ
พื้นหาดราบไม่ชัน
บางคนถามว่าถึงยังก็ใกล้ถึงแล้ว
เหมาะมากๆนะครับ การมาลงเล่นน้ำ
อยากให้ อยากให้คอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะเพราะว่า
แบบ แต่ว่าไปกว่าความงดงามที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ
ติดตามเยอะๆด้วยนะคะดูแล้วก็ ดูคลิปเยอะๆเนาะเพราะว่า
บริเวณ คลองเจ้าแห่งนี้
คนยังไม่ได้ตังค์เป็นหมื่นเลยยังไม่มี
เขายังมีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกด้วย
นุ่ม
กับอีกหนึ่งความงดงามทางธรรมชาติ
เป็น แสนล้านร้อยล้านเลยค่ะ
ที่ขึ้นชื่อเอามากๆของเกาะกูด
ยังไม่ได้แบบโล่เงินโล่ทองเลยค่ะ
นั่นก็คือ น้ำตก คลองเจ้าครับผม
ยังไม่ได้ถามว่าได้โล่เงินโล่ทองหรือยังคะ ลงไปแล้วก็ไม่ยัง ยังไม่ได้โล่เงินโล่ทองเลยค่ะ ยังไม่ได้โล่เงินโล่ทองเลยทุกคน ยังไม่ได้เลยค่ะโล่เงินโล่ทองเนี่ย โล่เงินก็กว่าจะได้ต้องได้เป็นหมื่น sub หมื่น subscriber หมื่น sub โล่ทองก็ต้องได้เป็นล้าน subscriber แต่ก็ต้องมีเยอะๆเนาะ ตอนนี้ก็ ลงคลิปนี้ไม่มี ก็มีแค่ยิบ ไม่กี่คลิปนี้เลยค่ะ ก็ มาอาจจะลบอย่างเงี้ยถ้าอยากให้อาจมาครับก็ ไม่เป็นไรค่ะก็ ให้เลย ให้จำใจเลยค่ะ
เรียบร้อย
อยาก
แล้วเราก็เดินไปอีกประมาณสามร้อยเมตร
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ว่าอยากให้อ่านนะครับกด หนึ่งอ่านเราบอกกดสองค่ะ
ไป
ถ้ากดสองเยอะก็ อ่านเราบอกค่ะกดหนึ่งเยอะก็มาครับค่ะ ถึงด่านสุดท้ายแล้วทุกคน ฟุนได้แบบนี้ save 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 เย้เราถึงด่านสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเราถึงด่านสุดท้ายสักทีกว่าจะไม่ถึงค่ะ โอ้เราเหลือเราเหลือ ด่านแรกๆจนด่านสุดท้ายค่ะ ชิงช้าดิ เล่นชิงช้า
หรือหลังฝนตก
โอ้โหเดี๋ยวมากเดี๋ยวมาก ประมาณยี่สิบห้าก็พอ
เอ้ยตรงนั้นมีอะไร
ก็ อยากให้ก็ อยากให้เสียงสองก็ อ่า ใส่นี้ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย